สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ มีโอกาสได้มาภาคเหนือ
อีกสามกิโลเมตร เลี้ยวซ้าย
นะครับ เราก็ต้องมาเที่ยววัดที่มีชื่อเสียงซะหน่อยนะครับ วัดตรงนี้ก็คงจะรู้กันดีนะว่าเป็นวัดของชาวเชียงราย โอ้มันสวยจริงๆหันหลังให้แดดเลยนะพี่ เสียบเข้าตรงนั้นไหมนี่ครับ โอ้โห วัดใหญ่มากครับ เราจะหันหน้าใส่แดดเลยเหรอ แล้วแต่พี่
เอาไอ้ผมไม่ไปนะนั่งเลย
อ่า ไป ไปดูนิดๆหน่อยๆไปเถอะไป แล้วพี่เก่งนั่งรออยู่บนรถไม่ไปแล้วพี่
ไม่ไม่นั่ง
ไม่ถูกกับวัดเหรอ
โอ้ร้อน
ร้อน
เออ เอาไป
แหมเดี๋ยวมองเห็นเลย
เออ ทางผ่านพอดี
ที่จอดรถวัด
ไป ผมไปดูสักหน่อยนะครับ ไหนนี่ให้หน่อยดิ
สูมาทำอะไรอยู่วัดนี่ไม่ยังทอดให้ยังให้ได้กระดุมนะ
โอ้ยเหนียวท้องถือไปก็ได้เอาถือไป
มันจกสกันอยู่นี่เขาถือว่าไม่ยังไหนเครื่องรถอ่ะ
นี่ <laughs>
ไม่ยัง
ไปอ่ะเดินลงไปดู หาพี่น้องมาดูครับ ความวิจิตรการ โอ้โห วิจิตรศิลป์โอ้เฮ้ยเราไม่ใส่แมสมันได้เหรอ ได้อยู่เนาะเขาไม่ใส่ทุกคนหรอกเนาะใส่ไหมเธอแมสมาไหม
มากเลยก็เราก็ใส่แบบนี้
เอออืมนี่นี่ได้ละแมสสวมเข้าไปเอาเธอเขาต้องให้เราอ้อมไปจนถึงทางนู้นนะถึงจะเข้าถึงในวัดนะนี่ครับเป็นศิลปะนะครับของเอ่ออาจารย์อะไรนะเขาเรียกวัดอะไรวัดขาวใช่ไหม สวยงามมากไม่เหมือน เมืองไทยเลยเหมือนอยู่ ญี่ปุ่นหรือว่าอะไรสักอย่าง มันสะอาดไง
วัดนี้เหมือนเขามาแสดงหนังนะ
ฮะ
ว่า อันนั้นไหมเธอ พระมหาเทวีเจ้าวันแม่
บ้า
แม่นหนังอันนี้ล่ะที่ว่าอีอ้ำแสดงแหมอ้ำแสดงนะ
อืม ไป
วัดนี้ปะวะ
ไม่รู้
ที่ว่าเขาแม่นวัดนี้ล่ะ พระมหาเทวีเจ้าตรงนี้
ที่จะมากหลายเนาะชีตะแลดำๆเท่านั้นพระมหาเทวีเจ้าเพิ่นก็ได้
เอาจะสิเปิดให้เธอเบิ่ง จะสิเปิดให้เธอเบิ่งที่ว่าอ้ำแสดงยุ้ยแสดงอะนะ ที่ว่ามันเย็น
เอา
แย่งชิงผู้เดียวอะนะ
อะไรอยู่หน้าวัดเนี่ย เอาเขาไม่ให้เข้าไปบ่ โอ้มันเสียเงิน
ลองคุย
มันเสียเงินบ่เธอ
นะ
เสียเงินบ่
เสียเงินเข้าดูร้อยหนึ่ง
ฮะ
เสียเงินเข้าดูร้อยหนึ่ง
ใช่ไหม
เออ
เออจ่ายจ่าย แล้ว มีอันนี้หรือเปล่า
นะ แมสขนาดใส่แมสเข้าไป ดูอยู่นี่ก็ได้ตัว เงินไม่ได้กดออกมาผมไหม ฮะ ถ่ายรูปให้อยู่นี่เป็นแบบนี้มาก
อ่า ไปยืน
ถ่ายอยู่นี่ อย่างแค่กระจายเด็ก
ยิ้มหวานสวยๆ มันมืดไปนิดนึงอ่ะ
ถ่ายทางไหน
มันมืดไปนิดนึง เออนี่อันนี้เห็น โอเค
ฮะ
นี่นี่ไปยืนตรงมุมนั้นน่ะไป นี่ เอายิ้ม
ถ้าเจ้าอยู่ไสนี่พระมหาเทวีเจ้าจัง
คือเด็กหน่อยแล้วไปนั่งจิวกับผู้นี่
เนี่ย
<laughs> เอา ไปถ่ายรูปตรงนี้นี่มุมนี้ นี่เออไม่ไปเดินออกตรงแดดหน่อยมันมืดมันมืด เออหันหน้าไปทางนู้นแหละหันหน้าไปทางนู้น เออ โอเค ทำไม เออโอเค
เขาต้องหันมาเขาต้องหันไป
อืม เอาหัน โอเค รีบด้วยไงปัญหา เพราะเราเหลืออีกสิบชั่วโมงอ่ะกว่าจะถึงบ้าน นะครับ ถ้าเราไปเดินเข้าไปข้างใน ก็คงจะ ไม่ทัน
พี่เก่งรออยู่
พี่เก่งแก
ของดีของดีของเชียงราย
รออยู่ อืม อ่ะโอเค
เสื้อดำของดีของเชียงราย
ไป
เสื้อดำ
อืม เอาไหม
<laughs> บอก
วัดขาวหรือเปล่าทำไมมีแต่สีขาวแต่ เนี่ยแถวเนี้ยใช่ของแกหมดหรือเปล่าที่แถวเนี้ย
ของไผ
ของอาจารย์เฉลิมชัย จำได้แล้วอาจารย์เฉลิมชัย
วัดนี้อะไร
เหมือนอยู่ญี่ปุ่นอ่ะ มันสะอาด ดู หิน กับต้นไม้สวยมากเลย ค่าบำรุงสถานที่ ถ้าผมไม่ได้ ติว่ารีบนะ ผมจะไอ้นี่อยู่จะเข้าไปอยู่ ต้องขออภัยว่ารีบจริงๆพี่เก่งสตาร์ทรถรอเลยอ่ะ คือขับรถจากนี้ไปก็คือไกลมากครับ เธอมายืนมุมนี้ดิ มันมืดหรือเปล่าจับกิ่งไม้นะดูดิ เนี่ยเออ ไหนๆก็มาละ
ข้างในมันเป็นหยังจ้ะ
เออ พี่จ่อยแต่งตัว ซกมกมากเลย กางเกงอะไรเนี่ยกูจะเอาไปทิ้งอยู่กางเกงตัวนี้
โอ้ยมีเงินซื้อ
วัยรุ่นอะไรเนี่ย
บ่มีเงินซื้อ
เอา เหมือนคนสมัยเก่ามากเลย เหมือนยุคเก้าศูนย์อ่ะพี่จ่อยแต่งตัว ไปไม่เข้าใจวัยรุ่นใช่ไหม
วินเทจเนาะ
รถ
โอ้ยทำแต่มันบ่ตายดอกมัน
โอ้ แกเป็นช่างหรือเปล่าวะตาเนี่ย
นี่ล่ะอันนี้ล่ะที่ว่าพระมหาเทวีเจ้ามาแสดง
จะเซอร์ดี เดี๋ยวจะให้พี่เก่งขับพาอ้อมไปดูข้างหลังด้วยแล้วก็
เขาเอิ้นว่าเมียงทิพย์บ่วะ
โอ้ย ไอเรื่องพระมหาเทวีเจ้านี่จบสักทีได้ไหมขนรักแร้กูนึกว่ามัน กูไอหลุมดำอวกาศ เจ๊มันชอบพระมหาเทวีเจ้าอะไร
ไม่เขาแสดงอยู่เหนือนะก็อันนี้แหละที่ว่ามันเห็น
พี่อ้อมไปดูข้างหลังกันดิว่ามีอะไร ไม่ถ้าเข้าไปนานแน่นอนพี่เพราะว่ามัน มันกว้าง ใน เข้าไปนี่เรามืดแน่นอน เดี๋ยวมีโอกาสจะกลับมาอีกครับ อยู่ติดถนนสาย อ่ากรุงเทพเชียงใหม่เชียงรายนี่แหละ เชียงราย นะครับ ถนนสายนี้แหละ เนี่ยจะดูอ้อมๆดูว่ามันมีอะไรบ้าง เออ โอ้ใหญ่มากเลยพี่เอ้ยดูเลย อ่าเข้าไปจอดเอ้ยไม่ใช่จอดก็ไปวนดูเฉยๆ ฝั่งนู้นมันจะออกได้ไหม สีขาวนี่ขายดีเพราะตรงนี้แหละใช่ไหม
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพหลโย
ยาวๆเลยพี่ โอ้โห ไม่ใช่เข้าไปทำไมทำไมอ้อมไปนู่นอะทางออก
ตอนนี้มันเป็นของเราแล้ว
อ๋อ วัดนี้ของเรา นี่ครับจะพาดูนะครับเพราะว่า เราเดินดูคงไม่ทั่วหรอกครับ เราระยะทางจากตรงนี้น่าจะเจ็ดแปดร้อยกิโลอ่ะ ดูบรรยากาศรอบๆครับนี่โอ้โหนี่สีทอง
เรียนดีบ่เธอ
ทางออกวนออกทางนี้เลย ก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวแลนด์มาร์คของจังหวัดเชียงรายเลยนะ นี่นะครับ แกเก็บ ค่าบัตรผ่านหน้าประตูหนึ่งร้อยบาท
นะ
ใช่น่าจะเป็นค่าบำรุงสถานที่อ่ะ ก็คือเก็บหนึ่งร้อยบาท แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแพงนะเพราะว่าแลกกับ ประสบการณ์ที่เราจะได้มาสัมผัสกับอะไรที่มันยิ่งใหญ่แบบนี้แล้วก็สวยงาม นะครับวิจิตรการตา
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพหลโยธิน
นะครับ แล้วเราก็จะออกเลยนะครับทีนี้ออก พหลโยธินนะครับถนนเส้นนี้ เนี่ยต้นไม้เป็นกำแพงอย่างนี้ดีมากเลยถ้าเพื่อนมาเดินนี่ผลักกันเข้าไปนี่หายเลยนะเนี่ย มันชอบทำอย่างนั้นแหละ ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็น แล้วกับไฟแดงไม่ใช่เหรอ
เดินทางครับ
เราต้องเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาไง
กลับรถตรงทางแยกหนึ่งสองศูนย์แปด
ข้างหน้าก็จะมีอ๋อข้างหน้าก็จะเป็นร้านรวงต่างๆ นะครับข้างหลังก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ห้ามกลับเราก็จะมาใช้ซิกแซกครับผม หรือว่าเราอ้อมนะครับดู วนดู มันก็จะวนกลับมา
เอาวนมาอีกเลย
อีกสามกิโลเมตร
วนมากลับรถ
เลี้ยวซ้าย
พี่ลีเหนื่อยพอดีเลย <laughs> นี่ครับ วนมาตรงนี้ โอเคครับผม เราก็จะ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าถนน
กลับบ้านครับ นี่พะเยา เลี้ยวขวาเชียงรายเลี้ยวซ้ายนะครับ ถึงเวลากลับบ้านเรา
เลี้ยวขวาเข้าถนนพหลโยธิน
ตรงข้ามศูนย์ฮอนด้าทุกอย่างแถวนี้เจริญหมดเลย
อืม
เลี้ยวขวาก็จะกลับกรุงเทพบ้านเราแล้วครับ ติดตามกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม